สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธะ แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ได้โดยชอบโดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ ที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งไปกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมออกสั่งสอนสัตว์ อิติปิ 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 แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ คือครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความรู้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เนกขัมมะ คือความหลีกออกจากกาม เป็นทางแห่งความสำเร็จ ปวิเวก คือความอยู่สงัดจากกาม เป็นทางแห่งความสำเร็จ เรานั้น ครั้นกลืนกินอาหารหยาบ ทำกายให้มีกำลังได้แล้ว เพราะสงัดจากกาม และกุศลธรรมทั้งหลาย จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง มีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากความวิเวก แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้ และเพราะวิตกวิจารระงับลง จึงบรรลุฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้เป็นที่เกิดแห่งสมาธิ ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดจากสมาธิ แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้ และเพราะความจางคลายไปแห่งปีติ ย่อมอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ จึงบรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้ได้ฌานนี้ว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ อยู่เป็นปกติสุข แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้ และเพราะละสุขและละทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัส และโทมนัส ในกาลก่อน จึงบรรลุฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขา แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้ เรานั้น ครั้นเมื่อจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีกิเลส ปราศจากอุปกิเลส เป็นธรรมชาติที่อ่อนโยนควรแก่การงาน ตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว ก็ได้น้อมจิตไปเฉพาะ ต่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือเรานั้น ระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการ คือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติ สามชาติ สี่ชาติ ห้าชาติบ้าง ระลึกได้สิบชาติ ยี่สิบชาติ สามสิบชาติ สี่สิบชาติ ห้าสิบชาติบ้าง ระลึกได้ ร้อยชาติ พันชาติ แสนชาติบ้าง ระลึกได้ตลอดสังวัตกัป หลายวิวัตกัป หลายสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง ว่า เมื่อเราอยู่ในภพโน้น มีชื่ออย่างนั้น มีโคตรมีวรรณะ มีอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ก็ได้เกิดในภพโน้น มีชื่อนามสกุล วรรณะอาหาร อย่างนั้นอย่างนั้น ได้เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นๆนั้นๆแล้ว มาเกิดในภพนี้ เรานั้น ระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการและลักษณะอย่างนี้ นี้เป็นวิชาที่หนึ่ง ที่เราบรรลุแล้ว ในยามแรกแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืด ถูกทำลายแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นแทนแล้ว เช่นเดียวกับ ที่เกิดแก่ผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้วในแนวนั้นอยู่โดยควร เหล่านั้น ครั้นเมื่อจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีกิเลส ปราศจากอุปกิเลส เป็นธรรมชาติที่อ่อนโยนควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหว ตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว ได้น้อมจิตไปเฉพาะ ต่อจุตูปปาตญาณ เรามีจักษุอันเป็นทิพย์ บริสุทธิ์หมดจด ล่วงจักษุ ของสามัญมนุษย์ ย่อมแลเห็นสัตว์ทั้งหลาย จุติอยู่บ้าง บังเกิดอยู่บ้าง เลวทรามประณีต มีวันนะดี มีวันนะเลว มีสุขมีทุกข์ เรารู้แจ้งชัด หมู่สัตว์ ผู้เข้าถึงตามกรรมว่า ผู้เจริญทั้งหลาย สัตว์เหล่านี้หนอ ประกอบกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ผู้ตีเตียนพระอริยเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป ล้วนพากันเข้าถึง อบายทุคติวินิบาต และนรก ส่วนสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้หนอ ประกอบสุจริต วจีสุจริต ส่วนสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้หนอ ประกอบกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นสัมมาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป ย่อมพากันเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เรามีจักษุอันเป็นทิพย์ บริสุทธิ์หมดจด ล่วงจักษุของสามัญมนุษย์ เห็นเหล่าสัตว์ผู้จุติอยู่ บังเกิดอยู่ เลวประณีต มีวันนะดีวันนะทราม มีสุขมีทุกข์ รู้ชัดหมู่สัตว์ ผู้เข้าถึงตามกรรมได้ฉะนี้ นี้เป็นวิชาที่สอง ที่เราบรรลุแล้ว ในยามกลางแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลายแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นแทนแล้ว เช่นเดียวกับที่เกิดแก่ผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้วในแนวนั้นอยู่โดยควร เรานั้น ครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีกิเลส ปราศจากอุปกิเลส เป็นธรรมชาติที่อ่อนโยนควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหวอยู่เช่นนี้แล้ว ก็น้อมจิตไปเฉพาะ ต่ออาสวะขยญาณ เราย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า นี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์ นี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และเหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นเหตุแห่งอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นความดับไม่เหลือ แห่งอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอาสวะทั้งหลาย ดังนี้ เมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ จิตก็พ้นจากอาสวะคือกาม อาสวะคือภพ และอาสวะคืออวิชชา ครั้นจิตหลุดพ้นแล้ว ก็เกิดญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว เราได้รู้ชัด ว่าการเกิด สิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้ ไม่มีอีก นี้เป็นวิชาที่สาม ที่เราได้บรรลุแล้ว ในยามปลายแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลายแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นแต่แล้ว เช่นเดียวกับที่เกิดแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผาบาป มีตนส่งไปแล้วในแนวนั้นอยู่โดยควร สิ่งที่เราได้ตรัสรู้ นั่นก็คือ มีสิ่ง ที่เป็นที่แล่นดิ่งไปสุดโต่งอยู่สองข้าง ที่บรรพชิตไม่ควรข้องแวะด้วย สิ่งที่แล่นดิ่งไปสุดโต่งนั้น คืออะไรเล่า คือการประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย มันเป็นการกระทำที่ยังต่ำ เป็นของชาวบ้าน เป็นของชนชั้นปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และการประกอบความเพียร ในการทรมานตนให้ลำบาก อันนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สองอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติมันเป็นทางสายกลาง เป็นสิ่งที่ไม่ดิ่งไปหาสิ่งสุดโต่งทั้งสองอย่างนั้น เป็นข้อปฏิบัติ ที่ตถาคต ได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติ ที่ทำให้เกิดจักษุ เป็นข้อปฏิบัติ ที่ทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมและเพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง ที่ไม่แล่นดิ่ง ไปสู่ที่สุดโต่งสองอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้น คือข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยองค์แปดประการนี้นั่นเอง ได้แก่ความเห็นที่ถูกต้อง ความดำริที่ถูกต้อง การพูดจาที่ถูกต้อง การทำงานที่ถูกต้อง การเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ความภาคเพียรที่ถูกต้อง และความระลึกที่ถูกต้อง และความตั้งใจมั่น ที่ถูกต้อง นี่แหละคือข้อปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง ที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติ ที่ทำให้เกิดจักษุ ทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้อันยิ่งเพื่อความรู้พร้อมและเพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลายนี้แล คือความจริงอันประเสริฐเรื่องความทุกข์ คือความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาสิ่งใด และไม่ได้สิ่งนั้นสมหวัง นั่นเป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อขันธ์ทั้งห้า ที่ประกอบด้วยความยึดมั่นถือมั่น นั่นเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐ เรื่องแดนเกิดของความทุกข์นั้น นั่นคือตัณหา อันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีก อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน อันเป็นเครื่องให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่ตัณหาในกาม ตัณหาในความมีความเป็น และตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ภิกษุทั้งหลาย นี่แหละคือความจริงอันประเสริฐ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ คือความดับสนิท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ ของตัณหานั้นนั่นเอง คือความสลัดทิ้ง คือความสลัดคืน ความปล่อย ความทำให้มีไม่มีที่อาศัย ซึ่งตัณหานั้นนั่นเทียว และนี้คือความจริงอันประเสริฐ เรื่องข้อปฏิบัติอันทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ คือข้อปฏิบัติ อันเป็นหนทางอันประเสริฐ ที่ประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเอง ได้แก่ความเห็นที่ถูกต้อง ความดำริที่ถูกต้อง การพูดจาที่ถูกต้อง การทำงานที่ถูกต้อง การเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ความภาคเพียรที่ถูกต้อง ความระลึกที่ถูกต้อง และความตั้งใจมั่นชอบ ที่ถูกต้อง ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อน เกิดขึ้นแก่เราว่า นี้คือความจริงอันประเสริฐ คือความทุกข์ เกิดขึ้นแก่เราว่า ก็ความจริงอันประเสริฐคือความทุกข์นี้เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ เกิดขึ้นแก่เราว่า ก็ความจริงอันประเสริฐคือความทุกข์นี้ เราตถาคต กำหนดรู้รอบแล้ว ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อน เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า นี้คือความจริงอันประเสริฐ คือแดนเกิดของทุกข์ เกิดขึ้นแก่เราว่า ความจริงอันประเสริฐ คือแดนเกิดของความทุกข์นี้เป็นสิ่งที่ควรละเสีย เกิดขึ้นแก่เราว่า ก็ความจริงอันประเสริฐ คือแดนเกิดของความทุกข์นี้ เราตถาคต ละได้แล้ว ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อน เกิดขึ้นแก่เราว่า นี่คือความจริงอันประเสริฐ คือความดับไม่เหลือของความทุกข์ เกิดขึ้นแก่เราว่า ก็ความจริงอันประเสริฐ คือความดับไม่เหลือของความทุกข์นี้ เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง เกิดขึ้นแก่เราว่า ก็ความจริงอันประเสริฐ คือความดับไม่เหลือของความทุกข์นี้ เราตถาคต ได้ทำให้แจ้งแล้ว ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อน เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า นี้คือความจริงประเสริฐ คือข้อปฏิบัติ ที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือของความทุกข์ เกิดขึ้นกันว่า ก็ความจริงอันประเสริฐ คือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งความทุกข์นี้ เป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดมี เกิดขึ้นแก่เราว่า ก็ความจริงอันประเสริฐ คือข้อปฏิบัติ ที่ทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือของความทุกข์นี้ เราตถาคต ได้ทำให้เกิดมีแล้ว ภิกษุทั้งหลายตลอดกาลเพียงใด ที่ญาณทัศนะ เครื่องรู้เห็นตามที่เป็นจริงของเรา อันมีปริวัติสาม มีอาการสิบสอง ในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้ ยังไม่เป็นญาณทัศนะ ที่บริสุทธิ์สะอาดด้วยดี ตลอดกาลเพียงนั้น เราก็ยังไม่ปฏิญญาว่า ได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ แต่ว่าเมื่อใด ญาณทัศนะ เรื่องรู้เห็นตามที่เป็นจริงของเรา อันมีปริวัติสาม มีอาการสิบสอง ในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้ เป็นญาณทัศนะ ที่บริสุทธิ์สะอาดด้วยดี เมื่อนั้น เราก็ปฏิญญาว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ เปรียบเหมือนบุรุษ ผู้เที่ยวไปในป่าทึบ เกิดพบ รอยทางซึ่งเคยเป็นหนทางเก่า ที่มนุษย์แต่กาลก่อนเคยใช้เดินแล้ว บุรุษนั้น จึงเดินตามทางนั้นไป เมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ ได้พบซากนคร ที่เป็นราชธานีโบราณ อันมนุษย์ทั้งหลายแต่กาลก่อน เคยอยู่อาศัยแล้ว เป็นที่อันสมบูรณ์ด้วยสวน สมบูรณ์ด้วยป่าไม้ สมบูรณ์ด้วยสาโบกรณี มีซากกำแพงล้อมรอบ มีภูมิภาคน่ารื่นรม ในลำดับนั้น บุรุษนั้นจึงเข้าไปกราบทูลแจ้งข่าวนี้กับพระราชา หรือมหาอมาตย์ของพระราชาว่า เมื่อข้าพเจ้าเที่ยวไปในป่าทึบ ได้เห็นรอยทางซึ่งเคยเป็นหนทางเก่า ได้พบซากนครซึ่งเป็นราชธานี อันมนุษย์ทั้งหลายแต่กาลก่อนเคยอยู่อาศัยแล้ว ขอพระองค์จงปรับปรุงสถานที่นั้นให้เป็นนครเถิดพระเจ้าข้า ดังนี้ ลำดับนั้น พระราชาหรือมหาอมาตย์ของพระราชานั้น จึงปรับปรุงสถานที่นั้นขึ้นให้เป็นนคร สมัยต่อมา นครนั้นก็กลายเป็นนครที่มั่งคั่งและรุ่งเรือง มีประชาชนมาก เกลื่อนกล่นไปด้วยมนุษย์ ถึงแล้วซึ่งความเจริญไพบูลย์ ข้อนี้ฉันใด เรานั้นก็ได้เห็นแล้วซึ่งรอยทางเก่า ที่เคยเป็นหนทางเก่า อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อน ทรงดำเนินแล้ว ก็รอยทางเก่า ที่เคยเป็นหนทางเก่า อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อน ทรงดำเนินแล้วนั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคืออริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเทียว ได้แก่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติ และสัมมาสมาธิ นี่แหละ คือรอยทางเก่า ที่เป็นหนทางเก่า อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อน ทรงเคยดำเนินแล้ว เรานั้น ได้ดำเนินไปตามแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามทางนั้นอยู่ เราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งความแก่และความตาย ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้น แห่งความแก่และความตาย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งความแก่และความตาย ซึ่งข้อปฏิบัติ เรื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือ แห่งความแก่และความตาย ก็บทแห่งธรรมนี้แล เป็นบทแห่งธรรมอันประเสริฐ สงบระงับ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งไปกว่า อันตถาคต ผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว นั่นคือ ความที่ตถาคต รู้แจ้งตามที่เป็นจริง ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้น ซึ่งความดับลง ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม ซึ่งอุบายเครื่องออก แห่งผัสสะทั้งหลายหกประการ แล้วจึงหลุดพ้นเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละ คือข้อที่ตถาคต ได้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งบทแห่งธรรมอันประเสริฐ สงบระงับ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า กล่าวคือความที่ตถาคต รู้แจ้งตามที่เป็นจริง ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้น ซึ่งความดับลง ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม ซึ่งอุบายเครื่องออกไปพ้น แห่งผัสสะทั้งหลายหกประการ แล้วจึงหลุดพ้นเพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เมื่อใด ตถาคต ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในขณะนั้น แสงสว่างอโนรานจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ถึงแม้ในโลกันตนรก อันโล่งโถง ไม่มีอะไรปิดกั้น แต่มืดมนอนธการ หาการเกิดแห่งแสงสว่างไม่ได้ อันแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ อันมีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ ส่องไปไม่ถึงนั้น แม้ในที่นั้น แสงสว่างอโนราน จนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ก็ได้ปรากฏขึ้นเหมือนกัน สัตว์ที่อยู่ณที่นั้น รู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้น พากันร้องขึ้นว่า ท่านผู้เจริญเอ๋ย ผู้อื่นที่เกิดอยู่ในที่นี้นอกจากเราก็มีอยู่เหมือนกันหรือนี่ เมื่อใด ตถาคต ได้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อนั้น แผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะท้านสะเทือน ก็เมื่อเรา เป็นผู้มีความเกิด ความแก่ความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาโดยตน ก็รู้จักโทษ แห่งสิ่งที่มีความเกิด ความแก่ความตาย ความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ครั้นรู้แล้ว จึงได้แสวงหานิพพาน อันไม่เกิด ไม่แก่ไม่ตายไม่โศก ไม่เศร้าหมองเป็นธรรมดา อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งไปกว่า อันเกษมจากโยคะ เราได้บรรลุพระนิพพานนั้น อันหนึ่งปัญญาเรื่องรู้เห็นได้เกิดแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ภพเป็นที่เกิดใหม่ ไม่ได้มีอีกดังนี้ เรานั้น เมื่อยังค้นไม่พบแสงสว่าง มัวสอหานายช่างปลูกเรือนอยู่ ได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ กล่าวคือความเกิดแล้วเกิดอีกเป็นอเนกชาติ ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติ แน่ นายช่างผู้ปลูกเรือนเอ๋ย เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะสร้างเรือนให้เรา ต่อไปอีกไม่ได้ โรงเรือนของเจ้า เราหักเสียยับเยินหมดแล้ว ยอดเรือนเราขยี้เสียแล้ว จิตของเรา ถึงความเป็นธรรมชาติ ที่อารมณ์จะยุแย่ ยั่วเย้าไม่ได้เสียแล้ว มันได้ลุถึงความหมดอยาก ทุกอย่าง นี่เป็นวาจาที่ทรงเปล่งขึ้น ในขณะที่รู้สึกพระองค์ว่าได้สิ้นตัณหาแล้ว ฟังธรรมคำพุทธะ แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิติปิ อิติปิ อิติปิ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์